ทุกคนสวัสดีนะ วันนี้ผมกาแฟจากช่องฟลูนาก็อยู่ในเกม Charlie in Underworld เนาะก็เป็น part ที่ หนึ่งจุดสาม เป็น part สุดท้ายเนาะแล้วเดี๋ยวอ่าสักวันจะมี part สองมาต่อเนาะอืมก็ไปลงไปรับชมกันเลยนะ bye
ร่างกาย ร่างกายคนเป็น เอ๊ะ อะไรเนี่ย ออกมาจากเส้นผมตั้งแต่เมื่อไหร่ ร่างกายคนเป็น ร่างกายไร้วิญญาณอยู่ไหน เฮ้ย ไอเวรนี่ ร่างกายชั่วร้ายพยายามดิ้นรนไปทางหนึ่ง ไม่นะ มันหันไปทางที่ที่ร่างกายของผมอยู่ แต่ว่าร่างกายของยูจีนมีดอกไม้ปกป้องอยู่ แล้วไม่ใช่เหรอ จริงๆดอกไม้มันเริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะงั้นผมเลยต้องไปเอาดอกไม้ เอ่อ เอาดอกไม้เร็วๆนี้ ริเวอร์ รีบปิดผนึก รีบปิดผนึก หรือเตะมันให้ปลิวไปเลย ไอ้เจ้านี่มันแรงเยอะไปเลย นี่หัวหน้า ถ้ามันยังเห็นใจ เห็นเห็นใจกันอยู่ช่วยฉันหน่อย เจ้าจัดการมันด้วยพละกำลังของเตงได้อยู่แล้ว เจ้าจัดการมันให้เรียบร้อย ถึงเป็นการฝึกฝนก็เถอะ แต่หัวหน้าจะทำตัวอย่างนี้เนี่ยนะ เจอแล้ว ใช่ ช่วยด้วย ริเวอร์จับแขนของชาลี ไม่ทำอะไรสักอย่าง ฉันโดนลากไปด้วยแน่ ไอ้ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย เอาเฮเดียนแล้วกัน ชาลี ตัวหนักจังเลย นี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าภาระที่ถูกเอ้ยผู้ผนึกฝอนด้วยฝอนต้องแบกรับสินะ ทำไมต้องเป็นเฮเดียนด้วย เฮเดียนจับตัวฉันเอาไว้ ยูจีนช่วยเฮเดียนด้วย เด็กใหม่กอดแน่นเกินไปแล้ว ก็นายบอกเองว่ามนุษย์ไม่มีของจูต่างหน้า ฉันคิดว่าเด็กที่เด็กจะมีพลังพิเศษอะไรทำนองนั้นซะอีก พลังไม่ได้วัดกันด้วยอ่ากันอย่างผิวเผินได้ งั้นนายก็มาช่วยฟรีนะแข็งแกร่งไม่ใช่หรือไง ลองพยายามด้วยตัวเองดูเจ้าเจ้าทำได้ ไอ้ไอ้หัวหน้า ข้าติดตา ข้าติดตั้งข่ายป้องกันเอาไว้แล้ว เผื่อกรณีเลวร้ายที่สุด อ่ะมันกำลังลากพวกเราไป เวียนชั่วร้ายกำลังวิ่งไปหาอะไรบางอย่างพร้อมกับลากกวนผีไปด้วย ฉันอยากมีชีวิต ฉันอยากวิ่ง ฉันอยากวิ่ง ฉันอยากวิ่งเหลือเกิน มากกว่านี้ นี่นายทิ้งร่างตัวเองไว้ในสถานที่แบบนี้นะนะ ทิ้งตัวเองไว้อย่างกับผี เสื้อผ้าที่ใส่แล้วอ่ะ ก็แต่ก่อนมันปลอดภัยที่จะทิ้งตัวไว้แบบนี้เนี่ยนะ นี่ครับ ดอกไม้ในปากของผม มันช่วยป้องกันผมไว้ตลอด นี่นายรู้หรือเปล่า ดอกไม้มันดูจะกลายเป็นผงๆอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ ผมรู้ได้ไงว่ามันจะว่ามีเวลาชั่วร้ายที่ทรงพลังแบบนี้โผล่มาในสถานที่ใต้ดินน่ะ นายเป็นพนักงานสถานที่ภาษาอะไรเนี่ยทำไมถึงไม่ไม่ไม่ระมัดระวังความปลอดภัยเลย เลิกคุยได้แล้ว ทำอะไรสักอย่างที่ถ้าเกิดวิญญาณชั่วร้ายตัวนี้เข้าสิงยูจีนจะเป็นปะแล้วเปิดประตูแล้วก็ ยูจีนได้เข้า อ่า ได้เข้าแผงจิแผนจิตเวชบำบัดหรือสถานีตำรวจแน่ อ่ะ ไม่นะหมายความไง ประตูนั่นมีอะไรเหรอ อุ้ย มันเป็นประตูเชื่อมต่อโลกยังไงล่ะ มนุษย์กับผีจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมนุษย์ มนุษย์ผี โถ่เอ้ย หยุดสักทีดิ ถ้าเกิดไปแตะโดนประตูนั่น ในร่างกายมนุษย์อาจจะจะวิญญาณออกจากร่างแล้ว วิญญาณชั่วร้ายจะเข้ามาสิงได้ เพราะงั้นประตูเปิดออก ได้มีสิ่ง อ่า ได้มีการสิงหมู่แน่ ถ้า ถ้าเกิดเข้าใจแล้วช่วยดึงหน่อย นี่เห็นบ้าอะไรกันแน่ ฉันพยายามดึงเต็มที่แล้ว อะไรอีก เข้าในร่างกายของคน เป็นนั่น เป็นนั่น เข้าไปไม่ได้ มันเป็นของฉัน ของฉัน ได้ยินเสียง ปืน เอ่อ ถูกบรรจุกระสุน เละเทะหน่อยนะ เจ้า เอ่อ เละเทะหน่อยนะ หัวหน้าไปทางอื่นนะซะ หันหน้าไปทางอื่นซะ ไง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ยูเฮ่ คุณยายโจเก่งที่สุด เหล่าผีต่างไร้เรี่ยวแรงด้วยความ หายห่วง ก็บ้าอยู่ทำไมหัวหน้าถึงไม่ช่วยเรา เพราะคุณยายจีนซ่อนตัวอยู่นี่เอง เข้าใจผิด อ่า เข้าใจผิดแล้วเชียว คุณยายอย่างเท่เลย คุณยายจัดการทุกอย่างอยู่หมัด คุณยายจะกู้โลก ฮะ พอ พอพลาดท่าก็เอาแต่ชมว่าเท่ ถ้าขาดฉันไปพวกเองจะทำอะไรได้ ถ้าอย่างนั้นหัว ถ้าอย่างนั้นหัวหน้าคงไม่ยืนดูอยู่เฉยๆแน่ เพราะหัวหน้าเขาเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่างอยู่อยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่แล้วครับ ใช่ใช่ อืม ถ้างั้นเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้อยู่ เดี๋ยวหัวหน้าก็เป็นอาจารย์ที่ไม่ได้เอา ไม่ได้เรื่องเอาซะหน่อย คงทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้ ดูสิ เขาผ่อนคลายมองเราจากเงามืดจนถึงที่นี่ด้วย ข้าเพิ่งมาที่นี่ หน่อยหัวหน้าเป็นแบบนี้อีกแล้ว ฉันรู้ว่าหัวหน้าของพวกเราดีก็เขินอีกแล้วใช่ไหม ยูจิ ยูจีน กายหยาบของเจ้าเป็น เป็นเช่นไรบ้าง ปลอดภัยดีครับ ริเวอร์เลิกแกล้งหัวหน้าแล้ว แล้วถึงแม้เขาจะผ่อนคลายดูจากเงาเขาก็ไม่เคยโกรธนี่ครับ ชาลีคงตกใจน่าดูเลย แต่ปกติแล้วมันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้บ่อยหรอกนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องกังวล เออ ยังไงก็เถอะ เอาไอ้วิญญาณชั่วร้ายนี่ไปโยนทิ้งไกลๆดีกว่า แต่ผีที่เปล่งประกายแบบเธอฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อ๋อ จริงๆแล้วนี่ อ่า นี่เป็นครั้งแรกที่คุณยายได้เจอกับเธอเหรอ อ่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเจอหรอก ชาลีเป็น ชาลีนี่คือคุณยายโจเหรอ เออ ฉันรู้ ฉันรู้ มันเห็นชัดอยู่แล้ว คุณยายคนนี้เป็นเจ้าของไม้เท้า อืมเธอเธอคือไอเด็กที่ถือกรรไกรนั่นเหรอ น่าน่าจะมั้ง น่าจะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ยังยังขังฉันไว้มันจะเกิดปัญหาขึ้นอ่ะความจำของฉันมันหายเกลี้ยงเลย มีบางอย่างเกิดขึ้นแต่ไม่ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยายพวงขังฉันเอาไว้นี่ รู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณนายโจโอเคไหมครับ อ่าฉันไม่รู้ ฉันอยากไปสูบอากาศข้างนอกสักหน่อย เอ๊ะคุณยายโจหายไป คุณยายต้องรู้อะไรแน่เลยเอ๊ะจะหายไปไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะทำไมคุณยายโจถึงไปแล้วเหรอ เออฉันไม่แน่ใจดูเหมือนคุณยายโจจะดูช็อกอยู่นะ คุณยายโจ ชาลี จงไปตามหาคุณยายโจ เอ๊ะฉันเนี่ยนะ ทำไมฉันต้องไปหาคุณยายโจด้วย ในในอดีตนายเป็นเพื่อนร่วมงานของเจ้า ถ้าเจ้าไม่ได้วางแผนจะวิ่งหนีรอดชีวิตจงแก้ปัญหาให้โดยเร็ว นายก็น่าจะรู้ว่าฉันไม่ได้เอ่อไม่อยากได้คุณยายโจเป็นเพื่อนร่วมงานถ้าเกิดเจ้ากลับมาพร้อมกับโจข้าอนุญาตให้เจ้าใช้กรรไกรได้ ครั้งเป็นครั้งคราว ว้าวเหยื่อล่อชั้นเลิศ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอแน่นอนเพราะมันเป็นของดูต่างหน้าของชาลี ก็คือนายเอาของของฉันไป เอ่อไปใช้เป็นเหยื่อล่อเนี่ยนะ ถืออ่าถึงมันจะดูดูเป็นเช่นนั้นแต่ว่ากล้าทำแบบนั้นก็เพื่อทุกคนชาลี หัวหน้าเขาไม่เคยพูดผิด เอาตรงๆมันน่าหงุดหงิดอยู่หรอกนะ ชาลีเธอเอาอย่างไงเหรอไงต่อ อ่าหลังจากที่ได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วฉันคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ทำอะไรได้ฉันไปก็ได้พอใจหรือยังรักษาคำพูดตัวเองเอาไว้ให้ดีล่ะคุณหัวหน้า แน่นอน แต่ข้าแนะนำให้เจ้ารีบไปดีกว่านะ เจ้าต้องรีบไปตามหาโจแล้วคุยกับนาง ก่อนที่นางจะกลับมาด้วยตัวเอง ให้ตายเถอะ เอ่อไอ้ตุดบึกเอ้ย ก็อยู่ ก็แบบพูดอ่านไม่ทัน ชาลีรอผมก่อน อะไรเล่า จะตามฉันมาทำไม หัวหน้าบอกให้ยูจีนตาม ตามไปช่วยชาลี แล้วนายต้องแล้วนายตามฉันมาด้วยทำไมเพราะเฮเดียนเป็นรุ่นพี่ของชาลี โอ้ยฉันที่เสียสติแล้วฮ่า หัวหน้าคิดว่าไง พวกเราต้องเริ่มหาคนใหม่มาแทน เอ่อมาแทนทั้งเจ้าและข้า ทำไมล่ะแต่ยูจีนไม่พอเหรอแค่ยูจีนไม่พอเหรอเจ้าเก็บเอ่อเจ้าเก็บกวาดดวงวิญญาณชั่วร้ายนี้ไปนี้ไปเรียบร้อยเถอะถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวมันจะลุกขึ้นมาอีกหัวหน้าหายตัวไปเออ จบบทที่หนึ่งเนาะ จบแล้วแคปรูป โอเค โอเคบันทึกเรียบร้อยแล้ว อ่า อึด โอ้ย ปวดหลังเลย ก็ขอโทษด้วยนะที่อ่าการพากย์มันมีติดขัดเยอะเนาะก็อ่าอะไรหลายอย่างเนาะ เออเหนื่อย ร้อนด้วยอะไรด้วย แล้วก็ไม่ค่อยชินอะไรพวกนี้เนาะก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในการพูดจาเนาะเดี๋ยวดูสิไอ้ที่บันทึกไว้โอเคบันทึกไว้ตอนที่ชาลีไม่พูดเนาะดีละ ก็ราวๆนี้แล้วกันเนาะสำหรับ part นี้ก็ขอโทษเรื่องอะไรอย่างด้วยเนาะและเรื่องอ่าเสียงรบกวนต่างๆนานานะฮะการอ่านที่ติดขัดหรืออะไรทำนองนั้นเนาะบ้าบอ คลิปสามสิบนาทีเออสามหกนาทีอาจจะแบ่งสอง part เนาะเพราะคลิปมันยาวไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่คลิปมันยาวเพราะอยากให้คลิปสิบห้านาทีพอเนาะแล้วนี้ก็จ้าบายนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันจากนี้บายบ๊ายบายบายนะเจอกัน